อันนี้ค่ะ จำมั่มเพราะอินทผลัมเลยค่ะ อันนี้ค่ะ จำมั่มเพราะอินทผลัมเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เที่ยวตลาดจอมพาไปวันนี้พามาอยู่กันที่อำเภอจอมบึงสวนพี่วินัยนะคะ เป็นสวนอินทผลัมซึ่งปีที่แล้วเราเคยพามาเที่ยวกันแล้ว ติดใจแล้วก็มีเสียงเรียกร้องอยากจะให้พามาปีนี้เราพามาอีกเช่นเคย แล้วก็อยู่กับเจ้าของสวนค่ะพี่วินัยนะคะพี่ชาตินะคะ
ครับ
ผู้ดูแลนะคะ แล้วก็
พี่สมบัติครับ
พี่สมบัตินะคะเป็นฝ่าย พี อาร์ นะคะ ครบเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรนะคะเอ่อทักทายกันนิดนึงก่อน เป็นยังไงคะพี่วินัย
ครับผม ครับก็สบายดีครับ
สบายดีไหมคะ
แล้วก็ ก็สบายมาก ๆ ครับ
ดูเป็นอาเสี่ยมากขึ้นไหมคะ
<chuckles> ครับ ครับ
<laughs> ปีนี้ปีนี้ผลผลิตถามนิดนึง
ก็ ครับ ดีมากครับเป็นเป็นน่าพอ
ดีมาก
เป็นที่น่าพอใจอย่างมากเลยครับครับผม
พอใจอย่างมากเลยเพราะว่ามองมานะคะ
ครับ
ตั้งแต่ไกลเส้นทางการเข้ามาเนี่ย เราเห็นแบบเหลืองอลามมาทั้ง สิบห้า ไร่นี้เลย
ครับ
นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะให้พี่วินัยพาเที่ยวชมสวนกันนะคะ ว่าเป็นยังไงกันไปกันเลยค่ะพี่วินัย
ครับ
ค่ะ
เชิญครับ
ครับ เชิญครับ
ไล่ทางนี้ไปเลยครับ
ครับ
ปีนี้เป็นยังไงคะ มีปัญหาประสบเอ่อเกี่ยวกับพวกแมลงศัตรูพืชอะไรไงบ้างไหมคะ การดูแลของเรา
ก็ ก็เป็นเหมือนกันทุกปีครับ เอ่อ แมลงสำคัญคือด้วงครับเป็น
ค่ะ
เป็นด้วง เขาเรียกด้วง บ้านเราเขาเรียกด้วงแรดครับ
ค่ะ
แล้วก็ด้วงแรดนี่ไม่เท่าไรครับ คือมันจะกินแล้วก็มันก็จะไป
ค่ะ
แต่ด้วงอีกประเภทหนึ่งคือน่า น่ากลัวมากคือเขาเรียกด้วงงวง
ด้วงงวง
อาครับ
ด้วงด้วงสาคู
อ่า เขาเรียกด้วงสาคู ด้วงงวงอะครับบ้านเรานะครับ
ด้วงงวง
ก็คือเขา เขา เขาจะเข้าไปไข่ในลำต้น
ค่ะ
แล้วเขาก็จะไปเป็น เป็นตัว ตัวอะไรดักแด้ตัวอ่อน
ตัวอ่อนตัวอ่อนดักแด้
แล้วก็จะจะจะกินในต้นเจาะเจาะกินจนกว่าต้นจะตาย
อ๋อ เจาะกิน
โดยที่เรามองไม่เห็นเลยครับ
ร้าย อืม
ครับ มันเป็นสำคัญมากครับ
แล้วเรามีวิธีการสังเกตหรือว่าดูแลยังไงคะ
ก็ต้องสังเกตบ่อย ๆ ครับว่า เอ่อ ต้นนี้ อ่า ถ้าจริง ๆ แล้วอะ ถ้ามีเวลามันต้องไปฟัง ฟังเสียงจากลำต้นเลยครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ ม มันก็จะได้ยินเสียงกัดแกรด แกรด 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 อยู่ด้านใน แต่ว่าถ้าไม่มีเวลาก็เหมือนกับต้นนู้นแหละครับมันอาจจะตายเหมือนต้นนู้นเลยครับ
ค่ะ
กินตาย
อา กินตายเลยครับ
อ๋อก็มีบ้าง
แล้วไม่ไม่โตครับไม่โต
ครับอา ครับ ต้นไม่โตเลยครับ
อ๋อ
อะฮะ
อ๋อ ก็มีบ้างเนาะถ้าต้นไหนที่เราดูแลไม่ทั่วถึงจริงๆเนี่ยเขาก็
ครับผม ครับ
โดนพวก
ก็โดนพวกแมลง
อืม
เล่นงานครับ
ต้องต้องระวังนิดนึง
ก็เกิดความเสียหายเยอะไหมคะที่เราเจอแบบนี้
ก็ ก็ประมาณตอนนี้ก็เสียหายประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วครับ
อ๋อ
แล้วเราก็ต้องปลูก ปลูกหน่อเพิ่มขึ้นมาครับ นั่น อย่างนู้นก็เป็นหน่อที่เราปลูกเพิ่มขึ้นมาครับ
เสริมขึ้นมาใช่ไหมคะ
ครับ เห็นไหมครับต้นนั้นคือตาย
ค่ะค่ะอ๋อแทนกันทดกันขึ้นมา
ตายอ่าครับก็ทดแทนขึ้นมาครับ
ค่ะปีที่แล้วต้นที่เราเป็นพระเอกนางเอกต้นปีที่แล้วนี่คือตรงไหนคะ
ครับอ่าครับ
ด้านหน้าเนาะ
ด้านด้านนี้แหละครับ ครับก็คืออ่า
ยังคงเป็นนางเอก
ต้นนี้ครับต้นนี้คือเป็นเป็นเป็นนางเอก ที่ ที่ทุกคนทุกคนต้องมา
ก็ยังต้องมานั่งถ่ายภาพ
อยู่ต้นนี้นั่งนั่งตรงนี้ครับจำเนี่ยครับ
ต้นปีที่แล้วที่เราเห็นว่ามันดกมันใหญ่
ครับครับอ่าฮะ
แต่ปีนี้มันมีต้นอื่นๆที่เสริมขึ้นมาแล้วก็เยอะเยอะกว่าเดิม
ครับครับผม แล้ว
ดกกว่าเดิมด้วย
ก็ปีที่แล้วคือต้นนู้นด้วยครับแต่ว่าเราไม่ไม่ไม่ได้เปิดไว้ยังห่ออยู่ครับ
ตอนนี้ยังห่ออยู่ ต้นนู้นนะคะเมื่อปีที่แล้วที่เรามาดูกัน
แต่ว่า ครับ อ่าฮะคือ
ปีนี้ยังห่ออยู่
ครับผมเพราะผลผลิตเขายังเขียวอยู่เราก็ยังไม่เปิด
นะคะ ยังเขียวอยู่ ตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าบางบางช่อมันยังมันยังเหลืองไม่เต็มที่
เพื่อความ ครับใช่ครับ
ต้องรออีกสักประมาณกี่วัน
ประมาณสักสัปดาห์สองสัปดาห์นี่ก็จะเต็มที่ ครับจะจะจะรสชาติจะหวานไม่มีติดฝาดแล้วครับ
ไม่มีติดฝาดแล้วนะโอ้โหอันนี้ก็ยัง
ครับผม
นี่ค่ะต้นนี้ที่เราเห็นกันปีที่แล้วปีนี้ก็ยังคงสวยงามอยู่แล้วก็
ฮะ ครับ
พี่น้องก็ออกกันมาเต็มเลย
ก็ออกมาเต็มก็ก็ก็ออกมากกว่าปีที่แล้วครับ
นะคะปีนี้ ออกมากกว่าปีที่แล้วด้วยนะคะแต่เราเห็นในภาพรวมเนี่ย
ครับ ครับ
ห่อไว้หมดทุกต้นเลย
ครับ
สามร้อยต้น
ครับ
นะคะเราเห็นไอ้พวงพวงที่ห่อเนี่ยค่ะมันเยอะมันใหญ่มัน
ครับ
มันเด่นมากเลยอะนะคะเท่าที่เราสังเกตดูเนี่ยสวนเนี้ยของพี่วินัยจะเป็นสวนแรกๆเลยที่ทำการปลูกแล้วก็ผลผลิตออก
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเขาถือว่าของพี่วินัยเนี่ยเป็นสวนพี่
ครับครับ
นะคะทีนี้สวนน้องๆที่เกิดในจังหวัดราชบุรีเนี่ยมีเยอะ
อ่าก็มีเยอะมากครับ
ค่ะ
มีส่วนในกลุ่มก็ส่วนของพี่ภพพี่เปียกอะไรเนี่ยที่อยู่ในกลุ่มกันเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
ครับปีนี้ก็เริ่มออกมานิดๆหน่อยๆก็ก็ก็มีผลผลิตบ้างแล้วครับ
อืม เพราะว่าเป็นผลผลิตในปีแรกก็จะน้อยหน่อยหนึ่ง
ครับเป็นผล น้อยหน่อยครับ
ของเรานี่ปีที่
อ่าผลผลิตเป็นปีที่สามครับ
ปีที่สามนะคะ
ครับ ปีที่
เอ่อต้นเนี่ยจะออกจะออกก็ต่อเมื่อสองปีมาแล้ว
ครับ
ก็สามารถออกได้แล้ว
อ่าครับสองปีก็ออกได้แล้วครับ
แต่อันนี้ออกผลผลิตเป็นปีที่
ปีที่สามครับ
สามปีที่
แต่ว่าแต่ว่าเราเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมเป็นปีที่สอง
ปีที่สองอืมนะคะ
ครับผม ครับ
เนี่ยนักท่องเที่ยวมาจากหลายๆที่หลายๆถิ่นเลยนะคะก็ตั้งใจกันมาเลยแหละเห็นป้ายทะเบียนรถเนี่ยไม่ใช่แค่ราชบุรี
ครับ
นะที่อื่นก็เนี่ยตามเข้ามาสมุทรสงครามสมุทรสาครอะไรก็เข้ามากันนะคะ
ครับ
อากาศร้อนแต่ว่า
ครับ
พอได้มาเห็นน่ะความเหลืองความสวยงามของต้นก็ชื่นใจ
ครับ
นะคะและที่สำคัญนะคะที่นี่ต้องขออนุญาตนิดนึงที่เราไม่ได้สวมหน้ากากผ้านะคะเนื่องจากว่าเวลาเราพูดคุยกันอาจจะไม่สะดวกแต่ว่าเราก็จะเว้นระยะห่างแล้วก็ไม่ได้มายืนกระจุกรวมกันเยอะๆนะคะแต่ว่าส่วนด้านหน้าเนี่ยจะมีจุดที่คัดกรองกันก่อนนะคะเช็คอุณหภูมิแล้วก็
ครับ ครับ
ให้ใช้แอลกอฮอล์เจลเช็ดมือทำความสะอาดก่อน
ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ
นะคะเพื่อความสบายใจแล้วก็เป็นการลดการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าด้วยเราก็ดำเนินการตามมาตรการนะคะ
คุณนายตุ้ม นะครับเจ้าของปลาหวานปัทมาตะเพียนทองโรงงานปลาหวานนะครับที่จะมาเยี่ยมชมสวนของเรา
คนที่เข้ามาเที่ยวที่นี่ก็เยอะแต่ว่าไม่ได้มาเบียดเสียดกัน
ในวันนี้มาชิมก่อนพี่ตุ้ม
ก็เดินไปชม
ครับ
มาชิมชิมชิม
ตามสวนได้เลย
ครับได้ครับ
อ่ามาเอา
เราไปดู
ครับผม
เอาผลมาชิมหน่อยแล้ว
ผลผลิตกันดีกว่าไหมคะว่า
ครับ
ครับ วันนี้
ได้ครับ
ต้นไหนเราเราพี่
มาช้าไปผู้สื่อ
อ่า
พี่เคยสาธิตให้จอมแล้วนะคะในเรื่องของการชิมวันนี้
ข่าวทีวิทย์นะครับ จากรายการเกษตร
ครับผม
ลองอีกทีหนึ่งไหมคะเพราะว่าหลายๆ
กำลัง
ครับได้ครับ
คนเนี่ยอาจ
คนใส่เสื้อสีแดงกำลังชิมอยู่ฮะรายการเกษตร
วิธีการกินชิมยังไง
ได้ครับอ่าฮะ
ท่องเที่ยวทางช่องห้านะครับ
วิธีการการการกิน
กำลัง ส่งข้อมูลไปออกนะครับ
ค่ะ
วิธีการกิน
วันนี้ใครดู ช่องห้านะรายการเกษตรท่องเที่ยวได้มาถ่ายทำที่
อินทผลัมครับเด็ดเด็ดคุณจอมเด็ดมาเลยครับ
เขาบอกว่าลูกที่
สวนของเรานะครับ
แล้วก็
จะอร่อยก็คือจะต้องเป็นลูก
ก็ต้อง
อ่าแล้วก็
ลายๆเนาะ
มีลายลายขนแมวขึ้นนะครับ
รายการของ
แล้วจะจะ
ค่ะ
การท่องเที่ยว
หวานครับ
ค่ะ
ของราชบุรีเมื่อกี้ก็ผู้อำนวยการการท่องเที่ยว
แล้ววิธีการกินเนี่ยเราต้องกินกินตามยาวของลูกอะกัดให้ถึงเม็ดเลยครับ
แห่งประเทศไทยจังหวัด
กัดให้ถึงเม็ดเลย
ครับครับ
ราชบุรี
นะคะจับแนวขวางแบบนี้นะคะอ่ะพี่วินัยก่อน ได้ยินเสียงไหมฟังทีทีฟังดีๆนะ
เออ
หืม
เออไอของเราขนมจีน
กรอบมากครับ
มันกรอบ
แกงไก่ที่มาแล้ว
หวานครับ
แล้วมันก็
ชุดหนึ่งอยู่นี่ป่ะ
มันจะออกฝาดนิดๆติดปลายลิ้นค่ะแต่ว่าพอเราเคี้ยว
ครับ ครับ
ของร้านยังไม่มาใช่ไหม
ไปปุ๊บเนี่ยมันจะหวานเลย
เออเดี๋ยวมาแล้วมาเลี้ยงแขก
ครับ
อันนี้คือวิธีการรับประทานที่ถูกวิธีนะคะแต่ถ้าบางคนเนี่ยไปกินทำไมแบบมันฝาดจังเลยไม่ชอบ
เลยนะครับ อ่า อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ามาชิมกันก่อนได้ฮะเดี๋ยว
ครับ
เลยคือ
ค่อยเข้าไปถ่ายรูปกันมาชิมอินทผลัม
ไปกินทางไหนทางหนึ่ง
ไปกินทาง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 ก้นครับ
สดๆกันก่อนมาแล้ว
อืม
ทางก้นเขาจะฝาดมากกว่าหัว
มาชิมก่อนครับมาชิมก่อนน้ำดื่มเรามีแจกฟรีนะฮะในถัง
อืม ก้นคือทางนี้ใช่ไหมคะ
ครับครับ
อ่า
ต้องต้องกินทางหัว
ข้างในเลย
เหมือนผลไม้ทั่วไปครับ
ชิมก่อนครับมาชิมก่อน
หัวก็จะดี
เดี๋ยวขอทาง
อ่า
ก้นก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ให้โต๊ะเข้านิดนะครับมาชิมด้านนี้
อ๋อค่ะ
ครับ
เลยครับผม
แต่วิธีที่ดีสุดก็คือรับประทานแบบนี้นะ
อ่าชิมกันคนละหนึ่งลูกถึงสองลูกนะครับชิมได้เลยนะ
ครับ
อืม
ครับ
เม็ดนะครับ
อ่าเห็นผลแตกในเขาโดนน้ำฝนนะฮะแต่ว่าจะมีความหวานในตัวเขาเองนะฮะหวานกรอบนะฮะลองชิมดู
เดี๋ยวให้พี่วินัยพาไปชม เอ่อ
ครับ
ท่านใดที่ยังไม่
ผลิตภัณฑ์
อ่าฮะครับ
ได้ชิมนะครับ
ที่แปรรูป
ท่านใดที่ยังไม่ได้
ครับ
มีอะไรบ้าง
ชิมเชิญเลยครับ
เขานะวันวันนี้ครับทางทางบริษัทส่งมาไม่ทันจะ
จะหวานกรอบมากนะครับ
อืม
ตอนนี้จะมีตัวอย่างแค่สองสองอย่างครับ
กัดตาม กัดตามยาวฮะกัดครึ่งลูกเลยนะครับท่านใดยังไม่ได้ชิมครับมา
สองอย่างก็คือ คืออันนี้ครับ
ทางเราให้
อันนี้คือเป็น
ชิมฟรี
อินทผลัมผลสดครับ
นะครับชิมฟรีชมฟรีถ่ายรูปฟรีนะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับโดยโดยไม่ผสมอะไรครับ
วันนี้นะครับช่วงเวลาบ่าย
อันนี้คือผล
นะครับ
สองโมงนะครับ
สดนะคะ
ผลสดครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ผลสดครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
Big T Thailand International ปี
ไม่ได้ผสมอะไรเลยใช่ไหมคะ
อ่าไม่ได้ผสมน้ำอินทผลัม
สองพันสิบเก้านะครับน้องไดมอนด์นะครับจะมาเที่ยวถ่ายรูปสวยๆที่สวนของเรานะครับ
ล้วนๆครับ ครับ รสชาติหวานจากอินทผลัม
หวาน
เวลาบ่ายสอง
แท้ๆ
หอม
โมงนะครับท่านใดที่ยังไม่รีบกลับนะครับ
ครับหวานหอมครับ แล้วอันนี้เป็น
ตัวหนึ่ง
อินทผลัมผลแห้งครับ
ก็ รอชมกันได้นะครับ
ผ ลแห้งก็คือเราเอาจาก ผลแห้งแล้วก็มาบีบ เอาน้ำแล้วก็
น้ำ
อยู่นับได้ไหม
มี
บิ๊กซีครับบิ๊ก
อ่าตอนนี้ขนมจีนแกงไก่เรามาแล้วนะครับที่สวนเรานะครับเข้าฟรีชมฟรีชิมฟรี
มีอยู่ที่ มีจำหน่ายในบิ๊กซี บิ๊กซีทั่วประเทศ
ครับบิ๊กซีทั่ว
ช่วงนี้
ครับ
ประเทศครับ
ขนมจีน
อ๋อจำหน่ายที่บิ๊กซี
นะครับ
บิ๊กซี
ขนมจีน
ราชบุรีราชบุรีเราก็มีนะครับ
ทั่วประเทศ
มาให้ทุกๆท่านได้
ราชบุรีก็มีครับ
ทั่วประเทศนะคะที่วางจำหน่าย
ครับครับผม
อ่ามาครับด้าน
ครับ
ไปซื้อกัน
โต๊ะด้านหลัง
แล้วก็จะมี
ได้
ได้เลยฮะ
จะมี
วันนี้เรามีขนมจีนมาสองเจ้านะครับ
เดสโซดาแต่วันนี้สินค้าเราไม่ได้เอามาครับ
ประชันกันใครจะอร่อยกว่ากันฝีมือ
อ๋อค่ะปีที่แล้วเราจะเห็น
อ่าครับ
ใครจะเด็ด
อยู่
อ่าแล้วก็มี
กว่ากัน
Energy Drink
ถ้าใครไม่เด็ดก็ ไล่กลับ
Energy Drink
ครับ
บ้านเลยละ
เพื่อเพื่ออะไรบำรุงร่างกายสำหรับสำหรับ
ความสดชื่น
คนที่เหนื่อย
เหนื่อยล้า
เหนื่อยล้ามาก็
ค่ะ
นะครับนักท่องเที่ยว
รู้สึกสดชื่น
ใช้
ทุกท่าน
นิดนึง
Energy Drink สดชื่นนิดนึงก็ก็จะ
นะที่เข้ามามาได้เลยนะครับ
ค่ะ
มี
ขนมจีนแกงไก่นะครับ
จำหน่ายที่บิ๊กซีแ
น้ำฟรี
ตอน
ล้วก็
นะครับ
นี้เราเราผลิตไม่ทัน
และตอน
อาหาร
ผลิต
ครับใช้
ตอน
ฟรี
ไม่ทันขาย
ตอนตอนนี้ทาง
เข้าฟรีชมฟรี
ดีมาก
ทางบริษัทเราจะ
จอดรถฟรี
วางจำหน่ายที่เซเว่น
ยกเว้นซื้อ
อ่
ต่อไปครับ
ผลิตภัณฑ์กลับบ้านเท่านั้น
าจะมีใน
ครับ
นะครับที่
เซเว่นด้วยแต่ว่าถ้าใครอยากจะได้เลย
ครับ
ท่านจะต้องเสียเงินถ้าท่าน
มาที่นี่เลยค่ะ
ครับที่นี่ได้ครับ
ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับ
มายกดื่มกลาง
ครับ
วันนี้เรามีต้นพันธุ์มา
สวนได้เลยนะที่นี่
ครับครับ
จำหน่าย
อ่ะเสียงดังแกรก
เชิญครับ
ปีที่แล้วลืมลืมรสชาติแล้วครับปีนี้
อ่าฮะ ทีนี้อาจจะได้รสชาติดีกว่าเดิมครับ
นะคะอันนี้ต้องบอกว่าสดๆไม่ผสมอะไรเลยนะคะ
เขาเขาจะมีกลิ่นหอม
ครับ
ดมก่อนเนาะดมก่อนเนาะ
มีมีอ่ะดมก่อนดม
ครับครับ
เห็นไหมครับเขาจะมีกลิ่น
มัน
อืม
กลิ่นหอมใช่ครับกลิ่น
มันหอม หอมอ่อนๆ
ครับครับ
เป็นเป็นเอกเป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะของผลสดโดยเฉพาะเลย
อ่ะดื่มเลยแล้วกัน
เขาจะหอมนุ่มหวานหวานนุ่มหวานไม่มาก
ถ้าถ้าคนที่ไม่เคยทานอ่ะ นึกถึงน้ำตาลสด
น้ำมะพร้าวน้ำมะตาลสดนะครับ
น้ำมะพร้าว คล้ายๆกัน
คล้ายๆครับ
นะคะ แต่ว่าถ้ากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีมันจะมีรสชาติแล้วก็มีกลิ่นของอินทผลัม
ครับใช่ครับ
นะคะต้องมามาชิมมาชิมเม็ดสด แล้วก็มาชิมน้ำสดแบบนี้ เราเรามีจำหน่ายอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ราคากิโลกรัมละเท่าไหร่คะ
อ่าถ้าถ้าเกิดอย่างนี้ครับเป็นเป็นเป็นครึ่งกิโลครับแบ่งครึ่งกิโลครับแล้วจากกิโลกรัมเนี้ยเราจะขายห้าร้อยบาทแต่ถ้าเกิดใครกดแชร์เช็คอินให้อะไรจะจะเหลือสี่ร้อยห้าสิบครับ
แบ่ง
ครับผมครับ
อ๋อ ถ้าอย่างนี้กิโลกรัมละห้าร้อยบาท แต่ว่าถ้าเข้ามาแล้วก็กดเช็คอิน
ถ้า เช็คอิน อ่าก็จะเหลือครับ
นะคะ ที่นี่นิดนึงก็จะลดลดไปห้าสิบบาทเลย
ครับครับผม
เหลือสี่ร้อยห้าสิบ
นะครับ
ยกยกเป็น
แต่ถ้ายกเขาเรียกว่าอะไรคะ
ครับ ยกเป็น เป็นเป็นเขาเรียกเป็นทลายครับ
ยกทลาย
ทลายเลย
ถ้าถ้ายกทั้งทลายอย่างเงี้ยครับน้ำหนักน้ำหนักก็ อาจจะหนักนิดนึงแต่ว่าคือทางเราอ่ะประมาณประมาณสิบประมาณสิบกิโลครับ
ประมาณสิบกิโล
ครับครับ
ถ้ายกถ้ายกทลายแบบนี้
ประมาณสิบกิโล ถ้ายกทลายอย่างนี้ ครับ
อาช่างค่ะ
ครับ ถ้ายกทลายแบบนี้
ราคา
ราคาราคาเราจะตั้งอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบ
อ่า
ครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า กดเช็คอินก็จะลดอีกห้าสิบบาทก็จะเหลือประมาณกิโลกรัมละสี่ร้อย แต่ว่าครับ
ถ้ายกทลายแบบนี้จากห้า
ครับ
อันนี้สิบโลสิบ
ร้อยนะคะ
ครับ
โลแปด
จะเหลือสี่ร้อยห้าสิบ
ครับ
สิบโลพอดีครับคุณดอก
ช่อนี้สิบสิบกิโล
สิบโลพอดีครับผม
แต่ถ้าเช็คอิน
ใครสนใจออเดอร์เดี๋ยวรับหิ้ว
เช็คเช็คอินก็จะเหลือสี่ร้อยครับ
ถ้าเช็คอินก็จะเหลือสี่ร้อยด้วยนะคะแต่ถ้าอันนี้เช็คอินเหลือสี่ร้อยห้าสิบนะคะแต่ถ้าใครกำลังน้อยอยากจะซื้อแบบเอาให้รู้รสชาติ
ครับผม ครับ
เอาให้หายอยาก
ครับ ก็ก็ก็เป็นเป็นนี่นะครับ
นะคะ จะแบ่งแบบนี้ครึ่งกิโลกรัม
อันนี้ครับ ก็คือครึ่งกิโลกรัมก็จะ
สอง ร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยห้าสิบนะคะแบบนี้นะอ่ะใครสนใจแบบไหนคอมเมนต์ทิ้งท้ายแล้วโอนเงินมาเลย
ครับ ครับผม ครับอ่า
เดี๋ยวเรารับหิ้วให้
<laughs> ครับ
นี่อันนี้มีให้ชิมด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้มีให้ชิมครับ
อันเนี้ย
ให้
คือใครมาถ้าไม่ซื้อ
ก็ชิมได้ชิมทุกคนครับ
ก็ได้ชิมได้เห็นได้ได้รู้รสรสชาตินะคะว่ามันเป็นยังไงด้วย
ครับได้ชิม ครับผม ครับ
นะคะนอกจากนี้ก็ยังมี
มีอินทผลัมผลผลแห้งครับ
แปรรูป
ผลแห้งอันนี้ก็คือน้ำหนัก ครึ่งกิโลเราเราจะขายอยู่ที่ร้อยสามสิบบาท
ร้อยสามสิบบาท
ผลแห้งนี่จะมีติดติดขั้วเลยครับไม่ไม่เราไม่ได้แยกแยกผล
ก็คือผลแห้งเนี่ยอธิบายนิดนึงค่ะว่าเราไม่ได้เอาไปทำอะไรเลยใช่ไหมคะ
ครับครับ ครับ ครับใช่ครับ
ไม่ได้อบ
ครับแต่ไม่ไม่ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ของเราเพราะว่าทางประเทศเราทำไม่ได้ผลแห้งครับ
ค่ะ อ๋อ
อันนี้เราเราเรานำเข้ามา
ค่ะเป็นผลนำเข้า
ครับ เป็นผลนำเข้า อ่าคือคือจะเห็นมีขั้วติดคือผลแห้งนี่
มาเป็นช่อ
ถ้าผลผลสดมาเป็นช่อครับแต่ถ้าผลสดเนี่ย เอ่อมันจะกินฝาดอะถ้าเป็นนี้นะครับนอกจากให้แห้งคาต้น
อืม
อ่ามันถึงจะหวานครับ ครับผม
อันนี้ผลของเขาจะออกมาเป็นอย่างนี้ได้ก็คือแห้งคาต้นเลยนะคะ
ครับ
ถึงจะเป็นแบบนี้แต่ว่าไม่ได้เป็นเป็นเอ่อตัวผลผลิตจากประเทศไทยต้องใช้เป็นผลแห้งอย่างเดียว
ถึง ถึงจะเป็นแบบนี้ ต้องต้องให้ รอให้เขาสุกคาต้นหรือแห้งคาต้นนะครับถึงถึงจะ
อืมค่ะ เนี่ย
รับทานได้ครับผม
ไป เซลฟี่ถ่ายภาพเดี๋ยวเรา
ครับผม
ไปชมกันทางโน้น สวนพี่วินัยอธิบายเส้นทางอธิบายที่อยู่นิดนึงค่ะว่าอยู่บริเวณไหนจุดไหน
ครับ ครับอ่าส่วนผมจะอยู่บริเวณอำเภอจอมบึงหมู่ที่สิบเอ็ด
ค่ะ หมู่ที่
อ่าฮะเขาเรียกบ้านหัวทะเลครับ
บ้านหัวทะเล
และทีนี้เส้นทางที่มาก็มาง่ายๆครับ
ค่ะ
จากเส้นทางมาเข้ามาเขตเข้าเขตอำเภอจอมบึง
ค่ะ
จะมีสี่แยกไฟแดง
ค่ะ
พอเจอสี่แยกไฟแดงให้เลี้ยวขวาเลี้ยวขวามาประมาณสักสี่กิโล
ค่ะ
แล้วก็จะเจอไฟแดง
ค่ะ
พอเจอไฟแดงแล้วเราก็เลี้ยวขวามาอีกทีประมาณห้ากิโลครึ่งครับก็มีมีป้ายบอกเลี้ยวเข้าซ้ายมาประมาณสองกิโลครึ่ง
อ่า ค่ะ
แล้วก็เลี้ยวลงสวนประมาณครึ่งกิโลก็ถึงแล้วครับ
ค่ะ นะคะก็จะมีป้ายบอกทางไม่หลงนะเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะ
ครับมีครับไม่ไม่ลงครับ เพราะมีป้ายบอกทางครับ
เส้นนี้ นะคะพอเข้ามาแล้วจะเห็นโอ้โหสิบห้าไร่
ครับ ครับ
เรามีจำหน่ายเนี่ยคาดว่าผลผลิตเราจะจำหน่ายไปได้ถึงเมื่อไหร่คะ
อ่าคิดว่าประมาณประมาณกลางเดือนสิงหาก็ผลผลิตของเราก็จะหมดแล้วครับ
ตอนนี้เราเรามีส่งออกหรือว่าเรามีช่องทางการจำหน่ายที่อื่นไหม
อ่ามีครับทางทางเราก็ส่งเข้าบริษัทครับถ้าถ้าเกิดว่าเราขายหน้าสวนไม่ทันเราก็จะส่งเข้าบริษัท
อ๋อ ค่ะ
อ่าก็บริษัทก็มีเท่าไหร่ก็ได้ครับ
อืมก็คือบริษัทได้รับซื้อหมดอยู่แล้วแต่ว่าเราอยากจะเปิดเป็นเอ่อการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะอยากจะให้คนนะมารู้จักมาได้สัมผัสกันนะคะกับอินทผลัมแบบผลสดบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำนะว่ามันมีด้วยเหรอผลสดแล้วมันเป็นยังไงมันต่างกันยังไงบางคนจะคิดว่าอย่างที่เห็นผลแห้งเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยเราคิดว่าอินทผลัมก็คือแบบนั้นแต่เนี่ยคือเป็นเป็นผลไม้เอ่อแนวใหม่ที่ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมหลายๆที่นะคะก็เริ่มทยอยปลูกผลผลิตเริ่มออกแล้ว
ครับ รับซื้อหมดอยู่แล้วครับ ครับ ครับใช่ครับ ครับ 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 ครับใช่ครับ ครับใช่ครับ
นะคะแต่ว่าของสวนพี่วินัยเนี่ยก็ประสบการณ์มีมาก่อนเพราะฉะนั้นในปีนี้เนี่ยออกผลผลิตเป็นปีที่สามแต่เปิดเปิดชมให้เป็นปีที่สอง
ครับเป็นปีที่สามครับ เปิดให้ชมเป็นปีที่สองครับ
นะคะเพราะฉะนั้นผลผลิตเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเยอะตามอายุของต้นเลย
ครับ ครับ ครับ
นะคะ
เยอะตามอายุผมด้วยครับ <laughs> ครับ
<chuckles> ต้นหนึ่งต้นอยู่ได้ประมาณกี่ปีคะ
ต้นอาอายุต้นจริงๆอ่ะมันเกิดประมาณร้อยปีครับแต่แต่แต่ว่าเก็บผลผลิตได้ประมาณแปดสิบอ่าแปดสิบปีครับ
หนึ่งร้อยปี แปดสิบปี ทานไหว
ก็เขาจะจะสูงเหมือนต้นตาลนะครับนะฮะ
อ๋อก็จะค่อยๆขยับสูงขึ้นไปเรื่อย
ค่อยๆขยับสูงขึ้นไป ปีหนึ่งประมาณห้าสิบเซนนะครับ
ๆอ๋อ
โดยประมาณครับ
ค่ะ นะคะก็รีบๆมาชมกันนะก่อนที่เขาจะตัด
ครับ สูง
ผลผลิตออกไปจำหน่ายหมดเพราะว่าต้องบอกว่าหลายๆที่เนี่ยจำหน่ายไม่ทันกันเลยนะทุกคนมารอแบบบริเวณข้างหน้าเลยนะคะคนละหลายๆกิโลเลยนะเพราะว่าหนึ่งปีหารับประทานได้แค่หนึ่งครั้ง
ครับ ครับ ครับหนึ่งครั้งครับ
หนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะก็คือช่วงระหว่างเดือน
ครับ ครับเดือนเดือนกรกฎาสิงหาครับ
กรกฎาคม
อ่า ครับประมาณนะครับก็จะจะเป็นผลผลิตที่เยอะอะครับ
อืมค่ะอ่ะเดี๋ยวให้พี่วินัยฝากเบอร์โทรศัพท์เอาไว้นะคะเผื่อใครสนใจอยากจะสั่งเรามีแบบออเดอร์แบบสั่งไหมคะส่งไหมคะ
คือ ครับ ครับ ส่งครับ
ส่งได้นะคะอ่ะใครสนใจพี่พี่วินัยเบอร์
ครับผมครับ ถ้าใครอ่าใครจะสนใจถ้าสั่งออเดอร์ก็เอ่อเบอร์ศูนย์เก้าศูนย์สี่สามห้าเก้าสี่สี่เก้าครับ
อีกรอบค่ะ
อ่า ศูนย์เก้าศูนย์สี่สามห้าเก้าสี่สี่เก้าครับ
ศูนย์เก้าศูนย์ อ่ะนะคะ ถ้าไม่ทันเดี๋ยวเราจะ
ครับผม
แปะเอาไว้ข้างบนให้นะคะ
ครับ
เชิญชวนแล้วกันนะคะหนึ่งปีหนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวนะคะ กับผลไม้
ผลไม้สวรรค์
ทองคำ
ครับ
ผลไม้สวรรค์หาไม่ได้ง่ายๆ ราคาสูงเนื่องจากว่าเราจะต้องมีการดูแลที่ดี
มันเป็นเทรนเทรนสุขภาพอะครับทานแล้วได้ประโยชน์
นะคะ อ่ารักสุขภาพได้ประโยชน์ด้วยนะคะอ่าวันนี้เดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายกันไว้ด้วยการพาเดินชมแต่ละจุดชมนักท่องเที่ยว
ครับครับ
ครับ
ชมผลผลิตนะคะ
ครับผม
ให้ได้ติดตามกันแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เที่ยวตลาดจอมพาไปจะพาไปที่ไหนต้องติดตามกันนะคะ ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กันด้วยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณพี่วินัยพี่ชาติแล้วก็พี่
ครับครับผม
พี่สมบัติครับครับ
ที่มาร่วมพูด
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
คุยกับเรานะคะเดี๋ยว
ครับครับครับ
งั้นวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ